ทุกคนที่มานะครับ จะเล่าให้ฟังต่อจากคุณมาริสาเรื่องงานนิดนึง แต่ จะ เอา จะพยายามเล่าสั้นๆเพราะไม่อยาก บางทีว่าถ้าได้ประสบ ได้ใช้เวลาอยู่ในงานนานๆจะดีกว่า คือผมก็ ตอนที่คุณมาริสากับสเตฟานโนมาคุยเรื่องงานแล้วก็ให้มาดูตึกอะไรเงี้ยครับ คือเราก็คุยกันเรื่องธรรมชาติ เรื่อง renewal เรื่อง สิ่งที่คุณมาริสาพูดถึง cycle of life อะไรเงี้ยซึ่งบางทีผมอาจจะคิดว่าเป็นทั้ง cycle แต่ก็เป็น spiral ด้วยใช่ไหมครับมันเป็น shape อย่างนั้น วัฏจักร เสร็จแล้ว ก็คือ ในงานผมก็ใช้ไฟ ใช้ไฟเป็น metaphor ใช้ไฟเป็น material ใช้ไฟเป็น process แล้วคือผมก็เลยคิดว่าที่คุณมาริสาสเตฟานโน มาขอให้ผมส่วนหนึ่งก็เรื่องนี้ด้วยเรื่องคือมันเหมือนกับแบบ คือพอมาเจอตึกเนี้ย มันอยู่ในงานผมแล้วอะแล้วทำยังไง จะ add อะไรเข้าไปในตึกเนี้ยเพราะคือมันหมดแล้วอะเหมือนกับ มัน <coughs> เป็นงานอยู่แล้ว แล้วประกอบกับผมก็นึกถึงธรรมชาติอะครับคือในงานของผมอะส่วนใหญ่ผมก็มอง สิ่งที่เรียกว่า <coughs> animism หรือวิญญาณนิยม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรา คุ้นชินกันอยู่ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็อาจจะเป็น science fiction คือจินตนาการในอนาคตอะและที่ผมสนใจเรื่องสองสิ่งนี้ก็คือ มันมีทั้ง potential มันมีทั้ง desire แล้วมันก็มีทั้ง fear คือทั้งกลัวมันทั้งอยากได้มัน แล้วก็ <coughs> ทั้งอยากจะมันคือ จินตนาการนะครับเสร็จแล้วผมก็เลยมองโอเคตอนเด็กๆอะเวลาไป ในธรรมชาติเจอภูเขาอะไรเงี้ยภูเขานี้เรียกว่าเจ้าลายแบบเคยเป็นยักษ์ที่เสียใจล้มลงรอแฟนที่เป็นคนที่ไม่กลับมาอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็น ส่วนใหญ่อะมันจะเหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นแบบกึ่งๆใหญ่กว่าเราเป็นยักษ์เป็นพระเจ้า เป็นพญานาคเป็นสิ่งมีสิทธิ์ที่ไม่ใช่คนที่มาตกหลุมรักกับคน แล้วคนทำให้เขาผิดหวัง แล้วก็คือคนก็ไม่กลับมาอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยอยากจะมองตึกทั้งตึกเนี้ยเป็นยักษ์เป็นร่างกายของยักษ์ที่ล้มลง แล้วก็ย่อยสลายไปในธรรมชาติในเมืองเมืองเนี้ยแล้วก็คือเหมือนกับว่า ไอ้ห้องที่คุณกำลังจะเห็นนะผมคิดว่าทั้งตึกเนี่ยคืองาน แต่ห้อง ที่เรา สร้างงาน installation ข้างในเนี่ยมันเหมือนกับหัวใจของยักษ์อะก็คือเราอะทำยังไงไอ้สิ่งที่เรียกว่า care เนี่ยหมายถึงในการเป็นศิลปินอะทำไงให้หัวใจเนี่ยมันเต้นขึ้นมาอีกทีครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำทีนี้ก็เลยในปกติอะผมคิดว่า ในโลกปัจจุบันเราอยู่กรุงเทพอะมันมีแต่คนแบบ เอา image มาให้เราดูมีโซเชียลมีเดียมีโฆษณา มีเสียง มีแต่คนบอกว่าเราต้องทำยังไง เราต้องคิดยังไง เราต้องอะไรอย่างเงี้ย เป็น layer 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 แล้วผมก็อยากจะคืออย่างการเป็นศิลปินน่ะการผมจะเอาภาพให้คุณ ผมจะเอาหนังให้คุณดูมันก็เป็น image ผมก็เลยคิดว่าคือสิ่งที่ผมอยากจะให้อะเป็นของขวัญนะก็คือเป็น negative space คือความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นงานชิ้นเนี้ย <coughs> ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นสร้างขึ้นมาเหมือนกับหนังอะ หนังเรื่องหนึ่งอะเป็นหนังที่เกี่ยวกับตึกตึกนี้ เป็นหนังเรื่องที่เกี่ยวกับยักษ์เป็นหนังที่เกี่ยวกับแบบฟีนิกซ์นะครับ คือไอเดียของตำนานของนกฟีนิกซ์เนี่ยมัน ไม่มีวันตายอ่ะ <coughs> มันเหมือนกับผีที่พอแบบมันไหม้ไปแล้วมันก็ไปอยู่ในเถ้าถ่านในพื้น แล้วสักพักมันก็จะรวมเถ้าถ่านเหล่านี้ขึ้นมาใหม่สู่ท้องฟ้า พอหมดพลังงานก็กลับไปอยู่กับพื้นเนี่ยคือสิ่งฟีนิกซ์คือ <coughs> เป็นทั้งวัฏจักรของธรรมชาติ เป็นทั้งวัฏจักรของความคิด เป็นทั้งวัฏจักรของคน <coughs> ทีเนี้ยตอนเขาเริ่มซ่อมตึก เขาก็ดึงเอาส่วนต่างๆ ที่มันไหม้โครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยลงมาใช่ไหมครับ ผมก็เอาโครงสร้างเถ้าถ่านเหล่านี้ขึ้นมาบด ทำให้มันเป็นผงแล้วผสมกับสีทาบ้านนะครับสีที่ใช้ทาตึกต่างๆเหล่านี้ <coughs> แล้วก็มาทำ yes ashes yeah so the ashes the เถ้าถ่านของตึกอ่ะคือเอามาบดผสมกับสี แล้วมันก็จะทำกลายเป็นพื้น มันก็จะกลายเป็นพื้นในห้องข้างบนที่คุณจะได้เดินนะครับ พื้นนี้คือสร้างจาก มันเหมือนกับแบบอาจจะเป็นคล้ายๆกับสิ่งที่ connect พวกเราทุกคนนะเพราะเราพอตายแล้วเราก็กลายเป็นพื้นให้คนยุคต่อไปเราก็กลายเป็นแบบพลังงานเรากลายเป็นแบบ ดินอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็คือ สิ่งที่คนยืนอยู่ก็อยากให้รู้ว่านั่นคือเหมือนกับแบบคล้ายๆกับส่วนหนึ่งของตึกอะที่มันไหม้ไปแล้วเรามาสร้างเป็นพื้นเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเวที แล้วในพื้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรถ้าคุณมองรอบๆห้อง คืออยากจะให้รู้สึกเหมือนกับว่าแบบเดินจงกรมอะเหมือนกับแบบเดินอ่านตัวอักษร ตัวอักษรเนี่ยก็คือเป็นบทสวดแต่ก็เป็นกับเป็นบทหนัง แล้วก็คุณก็จะได้ยินเสียง แล้วก็เสียงอันเนี้ยคือ ไม่อยากจะรีวิวเกินไปครับ แต่ว่าคือ มัน <coughs> เพื่อที่จะสร้างงานเนี่ย <coughs> คือใช้จำนวนคน collaborator อะไรอะไรมาก ซึ่งผมว่าเดี๋ยว ถ้าขอบคุณตอนนี้คงไม่หมดนะครับ แต่ว่าคือพวกเราทุกคนตัดสินใจด้วยกันว่าเราจะ <coughs> สิ่งที่ดีที่สุดอะคือเวลาเราใช้มันไงเขาเรียกว่า spirituality อะ ความเชื่อมันคือการเอาพลังงานเอาความคิดเอาการขอพรไปใส่ในสิ่งที่มันแบบมันอาจจะจริงๆเราอาจจะมันอาจจะเป็นความว่างเปล่าอะความเชื่อมันไม่มีร่างกายอะแล้วเวลาเราขอมันไปอะส่วนใหญ่อะเราก็ไม่ได้คำตอบกลับมานึกออกปะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ทำงานเนี้ยผมก็รู้สึกว่าคือเราเอาแรงเราอะไรไปใส่แต่ท้ายสุดแล้วคุณเข้าไปคุณเกือบไม่เห็นอะไรเลยอะ มันเหมือนกับเขาเรียกว่า เหมือนกับแบบผมทำหนังขึ้นมาทั้งเรื่องแต่คุณจะไม่ได้เห็นหนังเรื่องนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วอะ มีพี่เจ้ยอธิชพงศ์นะครับเขาเคย บอกผมว่า เวลาคุณคิดถึงหนังภาพจากหนังที่คุณเคยดูแล้วเวลาคุณคิดถึงความฝันหรือว่าเวลาคุณคิดถึงแบบความทรงจำเก่าๆอะที่มันเบลอๆอะ ในหัวคุณน่ะสิ่งที่คุณเห็นในหัวคุณน่ะมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำไมภาพถึงหนังความฝันแล้วก็ความทรงจำบางทีมันถึงเบลอ กลายเป็นสิ่งเดียวกัน ทีเนี้ยสิ่งนั้นน่ะที่มันอยู่ในหัวคุณน่ะผมอยากให้โอกาสให้งานชิ้นนี้เป็นเวทีให้คุณเข้าไปให้คุณเอาภาพเหล่านั้นเองอ่ะในหัวคุณน่ะมาใส่มันนะมันคือหนังที่ไม่มีรูปเพราะท้ายสุดแล้วมันเหมือนกับแบบคือเราอาจจะอยู่ร่วมกันน่ะ ในพื้นที่เดียวกันน่ะใช้ชีวิตแต่ท้ายสุดเราคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ spirituality อะความเชื่อที่แท้จริงอะมันอยู่ที่ตัวคุณเองอะมันก็เราเกิดคนเดียวแล้วก็ตายคนเดียว แล้วสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะที่มันเป็นตัวเราที่จริงที่สุดอะไอ้ความเชื่อของเราอะมันยังไงมันก็สื่อสารให้คนอื่นไม่ได้แล้วก็คิดว่าไม่ต้องด้วยซ้ำครับ ก็ ประมาณนี้ครับถ้ามีคำถาม